ใช่ครับ ที่นี่มันตายแล้วมันกลับไปนี่นี่กลับตู้ปลาปะที่ผมตายอะใช่ปะใช่ไหมที่นี่มันตายแล้วกลับตู้ปลาใช่ไหมอ๋อทางนั้นก็อุ้มยากอยู่ทางนั้นอุ้มยากทางนั้นอุ้มยากโหไปก่อนเลย
ไม่สรุปพี่จะไปประท้วงกับผมใช่ไหม
ใช่ผมเป็นหัวหัวระดับหัวขอเบอร์ไว้ก็ได้ติดต่อ
อ่ะเนี่ยขอเบอร์เนี่ยพี่เบอร์อะไร
ใช่
เวลาเนี่ยประชาชนใช้เพจไม่ได้เดี๋ยวผมจะได้โทรตามพี่มาอะไรอย่างเงี้ย
เออนี่เห็นด้วยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยเราพี่ใช้เพจไม่ได้เนี่ยพี่จะอยู่ยังไงเนี่ย
ก่อเยอะก่อเยอะก่อเยอะชิวชิวชิว
คุยกับใครอ่ะ
ขอสองพัน
ฮัลโหล
พี่ขออะไรพี่ขอสิบตัวก็ได้
พี่ พี่สาว
เล็กเลยเล็กเลยเล็กเลย
เลข
ก็เนี่ยมันใช้เพจไม่ได้แล้วเนี่ย
เจ็ดสามสี่
เดี๋ยวเรียกเกาะอะเรียกอะไร
พี่ได้ไหม
คือยังไงเนี่ยจะ
วิลลี่เป่าอะไร
แปดสองเก้าครับ เบอร์อะไรอ่ะพี่
มันใช้เพนไม่ได้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรือพี่
เอาก็ไปประท้วงไงม็อบปะม็อบ
ถูกต้อง
มันมีเวลาเวลารวมตัว
เอ้สามแปดสอง
แต่ว่าเวลารวมตัวครับจะได้ดูเวลาพี่ผมผลักไปหาเพื่อนผลักไปหา
เฟิร์ก
ว่าไง
เอาเฟิร์ก
มันใช้ไม่ได้
มันจะใช้ไม่ได้แล้วมันจะใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย
เอางี้
ยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่แต่ตอนเนี้ย
ไอ้เหมยไปนี้เอางี้
ใครอีกใครอีกเหมยไหน
ไปหน้าสภาไปหน้าสภา
อีกโอ้ย
ไปทำไม
ลูกพี่มึงอะลูกพี่สาวมึงอะลูกไอ้เบลอะ
หลัว
ตายหาไปแล้วแม่มึงอะ
มียาไหมอ่ะจะตุยแล้วเนี่ยหลานจะตุยแล้ว
ก็ปล่อยตายตามแม่มึงอะเข้าใจป่ะไอ้เหมย
โอ้โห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 
โอ้แรงไปพี่
นั่นแหละก็มันตายไปแล้วคนตายอะ
ไอ้วันนี้ให้เขาไปดิเพื่อนโชว์หน่อย
ให้หลานหน่อยคุณนา
เป่าอะไรเป่าอะไรเป่าอะไรอะเป่าอะไรเป่าอะไร
ดูไง
เป่าอะไร
สองเจ็ดสาม
อยากแทงคนมีคู่คาตู้อ่ะได้เหรอวะ
เจนพูด
ขอบคุณค่ะคุณนะ
อ๋อตัวเดียวตัวเดียวเรา
ทีหลังไม่ต้อง
ตัวเดียวพี่ชายตัวเดียวพี่ชายตัวเดียวพี่ชาย
เดี๋ยวผมพูดเล่นทั้งนั้นแหละเป็นสีสัน
มีใครขาย steel bar
สองเจ็ดสาม
ผมไม่ได้ขายเลยครับช่วงนี้
เออ
เนี่ยครับ
พี่พี่อยู่ตรงตู้นี้ประชาชนหมดเลยเนี่ยแล้วเขาจะไม่ให้เราใช้เพนเนี่ยพี่เอายังไงดีเนี่ย
หัว น้ำตาลขาย steel bar ครับหัวน้ำตาลขาย
เนี่ย
steel bar ครับยาใส่กระติกข้าวเหนียว
พี่ ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
ไหน
ไม่ไม่โอนะแบบนี้ไม่โอนะแบบนี้ไม่โอนะ
เหมยกระ
เบอร์อะไรพี่เอาเบอร์มาเลย
สองเจ็ดสาม
เออเอาเบอร์ดิเอาเบอร์ดิไม่โอเลยไม่โออย่างแรงไม่โออย่างแรงเลย
เอาเอานัดนัดเวลานะเพื่อนเอาไว้นะเจอกัน
นี่แก๊งอะไรครับเนี่ย
มันมีไอดีอะไรอ่ะเดี๋ยววันตังให้
อ่ะประชาชน
เหมยกระเป๋าอะไรนะ
สองเจ็ดสาม
คนมีคู่ไม่รู้หรอกอ่ะ
คุณน้าขอตังค์หน่อย
เฮ้ยอะไรวะกูก็จนเหมือนกัน
สองเจ็ดสาม
กูให้เพนไปแล้วจะเอาอะไรอีก
สองเจ็ดสาม
เดี๋ยวก็แบกให้หรอก
คนไปแล้ว สามห้าหมื่นสี่
เอางี้ไปประท้วงสร้างสภาดิเหมยไป
ทำไมอ่ะประท้วงทำไม
เพื่อนๆไปประท้วงนี้บอกว่าเขาจะไม่ให้ประชาชนใช้เพจแล้ว
ใช่หรอทำไมอ่ะ
ใช่
เอองอม
ที
ทำไมใช้ไม่ได้อ่ะ
ทีซีเขาบอกว่าจะให้แค่แกงใช้อ่ะ
ใช่หรอ เอาแล้วจะตายห่าตายโหงทำไงอ่ะ
ก็นั่นแหละ
ต้องไปโรงพยาบาลอย่างเดียวเลยเหรอ
ปล่อยโสอ่ะใช่
โอ้โห
เขาบอกให้ปั๊มแบนเดดอ่ะ
แล้วมัน
ช่วยมากมั้งแมนเดตช่วยมากมั้ง
นั่นน่ะดิ
ก็นั่นแหละไปจัดการเลย
วิลลี่เมมเบอร์
คุณน้าขอตังค์หน่อย
เบอร์อะไรครับ
ตัง
เขาชื่อเหมยชื่อเหมย
วิลลี่ เนี่ยไอเป็นหลานมึงวิลลี่
หลานกูหลานใคร
ใช่ลูกไอเบล
ลูกใครนะ
ลูกไอเบล
เบลไหน
เบลล่า
เบลล่าซิเลีย
ใช่เหรอชื่ออะไร
ใช่เหรอ
ชื่อเหมย
ใช่เหรอลูกที่ไหนไม่
เป็นได้ไงอ่ะ
เอ้าไม่เห็นรู้เลยผมเนี่ยเป็นแฟนเบลเนี่ย
ใช่เหรอป๊าป๊าเหรอนี่ป๊าป๊าเหรอ
ใช่
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไม่ใช่
ไปมีตอนไหนนะ
อย่ามาเรียกนะ
อ๋อไม่เรียกเหรอ คุณน้าขอตังค์หน่อย
เป็นตอนไหน
ขอเนี่ยน้าอยู่สองน้าวิลลี่นะบุ๊กเนี่ยไปขอดิเนี่ย
น้าขอตังค์หน่อยครับสองเจ็ดสาม
ให้วิลลี่ให้เขาดี
ไม่ไม่มีแล้วไม่มีเงินแล้ว
เขาพาผมนั่งพอสด้วย
พี่หมวดคนนี้เป็น
พี่หมวด
ปะปูเหรอ
เอาอะไรครับแม่คุณพาผมนั่งพอสด้วย
อะไรไม่ใช่อย่ามาเรียกนะ
ก็ไม่ได้เรียกสักหน่อย
ต่อยกันเลยปะเอาไหมไม่ได้ต่อย
เออวิลลี่ต่อยเลยไหมวัดได้นะ
ไม่ไม่ทำร้ายผู้หญิง
แล้วแม่คุณอะไปไหนละ มาม่าคุณ
ไปเออไปไหนแล้วอ่ะ
ไปไหนแล้ววะคุณน้า
เอาถามกูนั่นแม่มึง ฮัลโหล
ไม่รู้ว่าแม่หายแม่หาย
แปรงฟงแปรงฟันก็ไม่ได้ทำให้กันดูเนาะคนเราอ่ะมันก็ลืมกันได้แล้วจริงๆอ่ะ
ใช่หรอคุณมีความหลังกับมามีหรอ
เอาผมมีกันเป็นปีแล้วครับเขามีกันเป็นปีแล้ว
ใช่หรอ เสียใจด้วยนะคะ
โอ้โห
เสียใจทำไมครับเขาทักผมมาล่าสุดอ่ะเอาง่ายๆ
ใช่หรอ
ผมไม่ตอบอ่ะผมไม่ตอบอ่ะ
คือพี่ผม
หล่อจัดเลย
ทำไมทำไมนิดนึง
หล่อกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เขาทักมาถามคิดถึงกันหรออ่ะนี่เป็นไง
ใช่หรอเราคิดถึงไหม
ไม่เจอดิ
พี่ผมยิงอะดิ
ใช่อ่านไม่ตอบอ่ะอ่านไม่ตอบอ่ะเอาง่ายๆอ่านไม่ตอบอ่ะ
อ่านไม่ตอบด้วย
ใช่ ผมไม่ตอบเขาถึงกับปิดเฟซหนีอ่ะ
เย้ อันนี้คือต้นเหตุสาเหตุที่
ใช่นี่แหละต้นเหตุอยู่นี่ต้นเหตุยืนอยู่ตรงนี้
โห คุณทำให้ผมเป็นเด็กกำพร้านะครับรู้ตัวมั้ยไหมนี่
เนี่ยแหละความจริง
เขาเปิดเฟซมาเพื่อผมแล้วเขาก็ปิดเพื่อผมมาเอาง่าย
โอ้คุณน้าหนูเป็นเด็กกำพร้าเพราะคนนี้เหรอ
ภาษาเอง
ๆนี่เรามาจากที่ไหนเนี่ยอันนี้เรามาที่ไหนเนี่ย
หนูมาจากที่ไหนอะ
แฟม
ที่เดียวกับคุณน้า
แฟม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 
ไม่เคยเจอกันเลยนะถ้าอยู่นั่นหนูคงจะโดนพี่ฆ่าชิวๆอ่ะ
เออ
ถ้าทำไมอ่ะไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
โอ้ยตอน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 แจ็คอยู่เนี่ยเขายังเป็นนี่อยู่เลยแบบเป็นเป็นวุ้นอ่ะเป็นวุ้นอ่ะ
โอ้เด็กน้อยโอ
อะไร
้
ไอ้แก๊งแก๊งเป็นแก๊งยังเป็นวุ้นอยู่เลยอ่ะ
แก๊งอุลตร้าแมนอ่ะนั่งเล่นบาร์บี้กันอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยอย่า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 นะแต่หัวแก๊งได้เรื่องอยู่นะ
แก๊งอุลตร้าแมนนั่งเล่นบาร์บี้อ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่
ชิวๆอ่ะ
ไม่ได้เล่นบาร์บี้ครับ
เป็นไรครับเป็นไร
เล่นเดาะบอล
เออ
แมนจัดอะ
รออะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
ไหนอ่ะตังอ่ะ
อุ้ยนีออนเช่าเจ็ดร้อยได้ได้สุ่มแฟชั่นด้วย
สองเจ็ดสามอ่ะ
ไม่มีตังค
เจ็ดร้อยเอาอีกเหรอ
์
เจ็ดร้อยเจ็ดวัน แต่ได้แฟชั่นอ่ะ
วันละร้อย
กูกูไม่ได้มองรถนะ <laughs> กูมองแฟชั่น
แฟชั่นเช่าด้วยปะเนี่ยแฟชั่นมันเช่าด้วยปะเนี่ย
เออแฟชั่นเช่าไหมเนี่ย
แฟชั่นเจ็ดวันปะเนี่ย
นนไปฟาร์มแล้วคุณนะ
เดี๋ยวลองให้เดี๋ยวลองให้แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวลองให้
อืม
อะไรอ่ะ
อะไรครับ
อ๋อขอโทษครับ
อีกคนนึงมาใครครับมาใครเนี่ย
มาด้วยกันครับ
ชื่ออะไร
เออไม่เห็นแนะนำพวกกันนะ
ชื่อเบลมอส
โอ้
เบลมอส
ใช่
ใช่
ปุ๊บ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 
อืม
เบลมอสไหนเนี่ย
เบลมอสน้องเหมย
ใช่ ลูกตะวาวเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมเอารถที่สามร้อยห้าสิบได้ป่าวะต่อเขา
ลูกตาวาว
เออ
ได้ปะทำไมเอารถอะ
ลดได้ปะ
เออ
บ้า
จริง
บอกว่าเหลือเหลือเหลือใช้แล้วฮะ
ถ้า เออรถมันมีเยอะแล้วอะ ทำไมเอารถสามร้อยห้าสิบได้ไหม
ไม่ได้นี่ยังทองยัง
ใช่แล้วทำอะไรต่อ
อืม
เขาไม่มีลูกตอนไหนวะอันนี้ใครวะไม่รู้จักเลยไม่
บูกูก็เพิ่งรู้ตอนนู้นอ่ะ
นั่นน่ะดิกูก็อยู่กับเขามาตั้งนาน อ๋อไม่ไม่ไม่เคยคุยอะไรเฮียในเกมอะไม่เคยเจอกันเลยสัส
ไม่แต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 ่คนแต่คนที่คนที่มาด้วยก็คือคนที่เคยโดนกูไล่แทงนะไอ้พวก
ใช่เหรอใช่เหรอ
หัวก่อน เขาแจ้งไปกูกู
ใช่เหรอ
รออะไรอ่ะ
เคลียร์ดิเคลียร์ดิมันเป็นประเด็น
ไปก่อนเลย
ไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มี
อะเคลียร์ดิ
อันไหน
อะไรไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
คุณนะ
อันนั้นน่ะ
ไม่มีไม่มีเอฟฟงเอฟฟ้าอะไรไม่มี
อันไหน
โอ้โห
ทวิตเตอร์เนี่ย
คุณนะก
อ๋อ
เฮียนี่อีกแล้วนะมึงไอ้สัตว์
็
ไปดีกว่า
ไป
เออแล้วทีเนี้ย
sell car pack ขายเวลาขายสี่สิบแปดชั่วโมงเอ้ย
สี่สิบแปดชั่วโมงด้วย โอ้โห
โอ้
อ่าเดี๋ยวเจอกูแค่นั้นแหละกูจะแฟชั่นไอ้สัตว์ ไม่รู้มีแฟชั่นอะไรบ้างวะแต่ว่าในรูปมันมีเยอะอยู่นะ
ไม่น่าให้หมดหรอกมันน่าจะเป็นสุ่มปะ
อืมถ้าให้หมดนี่ก็รวยไป
ทรงอ่ะ
เอ้ยแฟชั่นไอตัวข้างบนตู้นี่มันคืออะไรวะ เห็นรูปกันยังเห็นรูปกันยังยังไม่เห็นใช่ปะ
ยังยังยัง
ไปดูแบบมันมีในหนังสือพิมพ์เลย
ในหนังสือพิมพ์ประเทศใช่ปะ
มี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 
อ๋อไอตัวเหลืองๆที่มันเหมือนที่นี่ไงบุ๊กเหมือนที่เหมือนที่ดาวอ่ะ ที่มันมีเป็นแฟชั่นไอเนี่ยตรงพื้นอ่ะที่มันเด้งเด้งได้อ่ะขยับได้อ่ะ
ไอ้วิลลี่วันนี้มึงคุยนะกูไม่คุยนะกูให้มึงตัดสินใจแค่ปะถ้าสมมติว่ามัน
อ่ะ
คุยอะไรอ่ะ
จะคุยอะ คุยเมื่อวานไง <laughs> ไอ้ไอ้รั่วเมื่อวานมันคุยไม่รู้เรื่อง
มันแล้วมันนี่จะคุยรู้เรื่องเหรอ
มันไม่ได้คุยแล้วกูว่า
ไม่แต่วิลลี่ฟังนะเว้ยถ้าวิลลี่จะเรียกจะเรียกมามันต้องเรียกเยอะๆนะเว้ยน้องของฟรีอาวุธแพงนะ
เออมึงเรียกมึงเรียกได้ตามตามปากเลยนะตามปากเลยนะ
ผมอยากได้ปืนอ่ะ
<laughs> เออมันต้องงี้
ขยันหามาล่อนะจริงๆที่เนี่ยแบบโอ้โห ขยันหามาล่อเกิน แบบหลักร้อยอะ แต่จริงมึงซื้อแพ็คมามึงก็ปล่อยเฮียรถเจ็ดวันอะปล่อยเช่าได้นะ ร้อยห้าสิบโลด้วย
มัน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 จะไอ้นี่เหรอมันจะปล่อยมันจะกิฟได้เหรอแบบ
มันกิฟกุญแจได้นะ
อันนี้ไอ้เช่านะเจ็ด
เฮ้ย
แต่มัน
วัน
ไม่รู้ว่ะ
ก็ลดมันแต่มันก็ลดให้เช่ามาเจ็ดวันอีกทีป่ะหรือว่าไงผมไม่เคยทำอ๋อ
ใช่ใช่เราเช่ามาเจ็ดวันแล้วก็ปล่อยรายวันไง
ถ้าถ้าเราเข้าเวลาสองลีก็ได้อยู่ ได้ลีเท่าไหร่นะอย่างเงี้ยเทละ
ใช่มันก็ รีอู้หลายหลายหมื่นนะถ้าถ้าเนี่ย
สามหมื่นสี่หมื่นมั้งไม่รู้มีออ
ไอ้ไทยคานอะรีละแสนรวมรวมเทรดนะ
ใช่เหรอไทยคาเรียแสนเลยเหรอ
ใช่ รวมรวมรวมบัตรเช่ารถก็ประมาณแปดหมื่นห้าก็รีละแปดหมื่นห้า
รวยอยู่
ก็กู
แต่ถ้าเราเดินขอผู้หญิงคนละแสน
เออ
เราก็จะได้หลาย
อุ้ย
ขอมาได้เยอะนะขอขอมาสองคน
อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งได้เกือบล้านแล้วนะเอ้ยได้ล้านหนึ่งแล้วนะ
อ่ะ
ที่ยังคิดดูเนี่ยเมื่อกี้
อันนี้หมื่น
ใช่ใช่ ไม่เนี่ยก็ผมมาปล่อยสองรีวันเนี้ยก็เจ็ดแสนแล้วเมื่อกี้
แล้วถ้าอย่างงี้ซื้อมามันมันมันจำกัดคนละคนละอันป่ะหรือว่าได้
ตอนเที่ยง เออมันมันเขียนว่าสิทธิ์เท่าไหร่ปะ
มีใครโสดไหมครับ เออเออจันโดพี่
ไอ้ยจวมอยู่แถวนี้ปะเสียงมันเมื่อกี้ปะ ไอ้วิลลี่ไอ้วิลลี่แซวดิแซวดิไอ้วิลลี่แซวดิ
ไปเอาอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวเขาก็อันนี้อีกอ่ะว่าเราไปอันนี้เขาอีกอ่ะ
กล้าไหมล่ะมึงอะกล้าไหมมึงอะ ทักทายไงเออ
สวัสดีครับพี่หัวแดง
เออ
สวัสดีครับ
พี่แจ็คสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
อย่างคุณคุณนะครับเนี่ย
คุ้นเหรอเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่เหมือนเคยรู้จักกันเลยครับ
ก็ชื่ออะไรล่ะ
ใช่วิลลี่หรือเปล่าครับเนี่ย ชื่อแบชื่อแบ็คครับชื่อแบ็ค จำกันได้หรือเปล่าครับวิลลี่
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแบ็คครับชื่อแบ็ค
แบ็ค
ใช่
แบ็ค จำได้แบ็คทิปเปิลเอ็กใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่วิลลี่ลองนึกดี
แบ็ค
สวัสดีครับพี่แจ็คพี่
จำได้อยู่แล้วจำได้
ดีคุยอะไรมึงฮะ ยืนเฉยกูแทงดินะ
ได้ครับพี่
เอายืนเฉยนะไอ้บุ๊กแทงดิบุ๊กไปแทงมาดิ
เอ้า
มึงดูเลยดูสภาพบอกว่ารักแก๊งรักเหี้ยอะไรไหนอะรักแก๊งมึงอะไหนรักแก๊งมึงวะอะ ไหนรักแก๊งมึงวะ ไอ้ติงตอง
เอาอีกแล้ว
เอ้า อัลบั้มสอง
โหทึบซ้ำด้วย
action
ทึบซ้ำด้วย
ชุบอยู่มั้ง
ไม่หรอกมันลำได้หรอวันนั้นลำไม่ได้เลยนะลำชุบอะ
อ๋อ
ก็อารมณ์ซ้ำๆอ่ะลี่
ไม่มันมันลำชุบไม่ได้ที่เนี่ย
ไม่ชุบมั้ง ใช่เหรอ
ใช่เป็นไรไม่รู้หลอดก็ไม่ขึ้นเวลาชุบอะ
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
เออเอาเต็มเลย
นุ่นใหญ่เนี่ยวิลเลียดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้มายืนมายืนตรงนี้ขอใครหรือยังครับเนี่ย
โอ้
ฮัลโหล
โห
กลัวรูปกลัวรูปกลัวรูปกัน
ที่มา
โอ้
ไม่ดี
ยืนกันตรงนี้พี่ขอใครยังเนี่ย
โห เอาดิ
โอ้
มายืน มีครับมายืนแบบนี้มันได้เหรอครับอยู่ดีๆเอาพวกเอาเพื่อนมายืนแบบเนี้ยมันได้เหรอ
คืออะไรครับ
ก็
ผมก็ยื่นกันมาตั้งนานแล้วนะครับ
ใช่ครับมันก็ไม่มีใครมายืนนะครับ
โอ้
ผมยืนตั้งแต่ประเทศเปิดแรกๆเลยนะครับ ไม่มีใครมาว่าเลยนะครับ
โห โอ้ โอ้
ไม่ผมผมผมแค่ถามว่ามายืนมันได้เหรอแบบนี้มันได้เหรอ
โอ้ โอ้
ได้ครับมันยืน
โอ
ได้ครับพี่ได้ครับ
้
มันเป็นที่สาธารณะครับพี่ ยืนได้แล้วครับ
อ๋อโอเคครับไม่ไม่ผมถามไงว่ามันได้เหรอนึกว่าไม่ได้ครับ
ได้แล้วครับใครมายืนก็ได้หมดเลย
อ๋อโอเคครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้แก๊งอะไรครับ
อ่าวาเลนไทน์ครับ
แต่ แต่จริงๆอ่ะตอนแลนแลนเนี่ยผมผมคุมไง
ตรงนี้มันเป็นข้างแลนไม่ใช่เหรอครับพี่
มันรวมหมดแหละครับบริเวณเนี้ยผมต้องเก็บสวยอ่ะใส่กระติบข้าวเหนียวแสนหนึ่งอะครับ
สวย
ใช่เหรอครับมันเก็บสวย
ขอซื้อข้าวเหนียวสักสิบบาทได้ไหมครับพี่
เก็บสวยได้ด้วยเหรอครับพี่
อย่าอย่าตลกครับไม่ตลกไม่ตลกสิบบาทแล้วครับแสนหนึ่งแสนหนึ่ง
เก็บสวยได้ด้วยเหรอครับพี่
เก็บได้ครับเก็บได้ถามทีซีละ
ใช่เหรอครับแล้วพี่เป็นคนคุมเหรอครับ
ใช่ครับผมคุมเองผมดูแลแถวนี้ผมดูแลหมดเลย
ชื่ออะไรอะครับพี่
ผมเหรอ
ใช่ครับ
ชื่อชื่ออะไร
ชื่อแบ็คครับ
ใช่เหรอครับแล้วพี่สามารถคุมได้ด้วยเหรอพี่ชื่อแบ็คใช่ไหมครับ
ใช่ชื่อแบ็ค
พี่เป็นประชาชนหรือเป็นแก๊งอะครับ
คุ้มไหม
บอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหนผมเติมเติมแพ็คมาละ
คุ้มปะ
ไม่อันนี้คุณจะมาถามผมกลับทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเอานีออนไปแล้วก็แฟชั่นเขาบอกว่าหลังหลังรีจะ
ผมก็อยากรู้ไงครับว่า
ก็คือไม่จ่ายใช่ไหมล่ะ
สุ่มได้กล่องแฟชั่นแฟชั่นหน้าถาวรครับ
แต่ต้องจองไว้ก่อนใช่ปะแต่ต้องจองไว้ก่อนใช่ปะ
แล้วถ้าผมไม่จ่ายผมโดนอะไร
ไม่ไม่ต้องจองครับเขาเปิดขายแค่สี่สิบแปดชั่วโมงใช่ใครจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ครับผม
มันสี่สิบแปดชั่วโมงใช่ไหม ได้ได้ได้ ได้อยู่หลังกาลาเอ้ยอยู่อยู่ตรงที่ยืนมันยืนอะอยู่ตรงข้างหลังอะ
ได้เดี๋ยวให้บอสลองขับดูนีออนเป็นไง
ได้
พี่ไม่จ่ายหรอ
ใช่ครับถ้าไม่จ่ายโดนอะไรครับ
ดีๆจ่ายไหมเนี่ย
เอาผมก็พูดดีๆไงถ้าไม่จ่ายโดนอะไรอ่ะก็ตอบมาดิครับ
มันก็มันก็เป็นที่ของผมอะแต่พวกพี่มายืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะไม่จ่ายอะ
ใช่เหรอครับอันนี้คือถ้าผมจะยืนนี่ผมต้องขอด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับหนึ่งแสน
เอองั้น งั้นพี่ชาย
แล้วตอนแรก
หนึ่งแสน
ชื่ออะไรอาจจะได้ขอครับ
ผมก็ยืนมาตั้งนานแล้วว่าผมพี่ชื่ออะไรผมจะได้ขอเนี่ยผมก็ถามเนี่ย
ชื่อแบ็คครับชื่อแบ็ค
ใช่ครับผมได้ขอพี่อ่ะ
เนี่ยผมขอยืนได้ไหมอะครับหรือว่ามันหนักหรือเปล่าจะได้ไม่ยืนให้ครับ
ครับถ้าไม่ได้ผมจะย้ายที่ไปครับพี่
ย้ายก็ได้นะครับถ้าไม่อยากยืนย้ายก็ได้
แต่ถ้าผมอยากยืนนะครับ
อย่างนี้ก็แสนหนึ่ง
ไม่ขอได้ไหมครับ